สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เนาะ พามาเบิ่งข้าวนาหว่านไว้อาทิตย์หนึ่ง หว่านช่วงวันวิสาขบูชานะครับ 22 พฤษภา ได้อาทิตย์ ข้าวก็เกิดครับ เกิดสม่ำเสมอดีครับ ข้าวเป็นข้าวปลูก ข้าวปีที่แล้วที่จ่งไว้เนาะครับ เป็นข้าวที่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์หมักไว้นะครับ ฉีดมา 2 ปีแล้วครับ ก็ยังบ่ทันได้อินทรีย์ 100% นะครับพี่น้อง ยังมีแบบปุ๋ย ปรับสภาพดินไปจักหน่อย อีกจักหน่อย ในดินนี่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ อีกจัก 2-3 ปี ปีนี้ยังไปเฮ็ดนาแบบปุ๋ยหมักครั้งที่ 2 ปีที่ 2 เนาะ ปีแรกนาดำ ปีที่ 2 หว่าน ปีที่ 3 นะครับนี่ กำลังเกิด หว่านเกิด ถือว่าเกิดดีครับ เกิดดีสม่ำเสมอ ขาดแต่บ่มีน้ำครับ บ่มีฝนครับตอนนี้ มีน้ำมีฝนมา ข้าวก็สิงาม หญ้าก็สิบ่เกิดเนาะ รอครับผม ทุ่งกุลาฮ้องไห้ครับ ทนแล้ง ทนฝน ทนหนาวครับผม ตอนนี้ก็ทนแล้งไปก่อนครับ ตอนหว่านพี่น้อง นี่ก็เกิดดี หนาตึบเลยครับพี่น้อง จักหน่อยก็สิได้หมักปุ๋ยอินทรีย์ไว้ครับ ปุ๋ยอินทรีย์ ยูเรียน้ำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ สูตรที่ใส่ประจำ คันมีน้ำหลายๆก็สิลดเลยครับ ใส่คุสาด ใส่ขวดเท ให้มันไปนำน้ำเลย ปกติแถวนี้ก็จะมีเห็ดเผาะนะครับ ในต้นสะแบง ปีนี้แล้งแฮง เห็ดก็บ่ทันได้เกิด คันซุ่มๆจักหน่อย ก็สิมีเห็ด ทุ่งนาทุ่งกุลา เกิดดีครับ เกิดดี งามเลยนะครับ เกิด ถ้าแต่ฝน ใส่รถหว่านเนาะครับเนาะ ไร่ละ 75 บาท ปกติคันมีเห็ดเผาะมันก็สิแตกเป็นแตก ครับผมเอาบรรยากาศทุ่งกุลาให้มึงส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง รอติดตามช่วงต่อไปครับ ช่วงมีฟ้ามีฝน สำหรับมื้อนี้นะครับ สวัสดีครับ